เรามาดูเด็กๆกันนะคะ ข้างบ้านนะคะ เจ้าดำน้อยกับครอบครัว คือจริงๆมาหาเขาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ เอาอาหารอะไรมาทำความสะอาดกระบะอะไรให้พวกเขาทั้งหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ในบ้านนะคะ นุกตื่นตีห้าเผื่อเวลาอยู่แล้วนะคะ ก็มาเล่นกับเขาอีกนะคะ ตอนจะไปโรงเรียนก็เลยแวะมาดูเขาอีกนะคะ นุกก็ให้เขาอยู่ในกรงใหญ่นี้เลยนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะว่า นุกมีมุ้งนะคะ นุกมีมุ้ง มุ้งกลางคืนนุกครอบลงมาเลยนะคะ ไม่ จริงๆเขามีกรงพับที่เป็นกันยุงนอนนะคะ แต่ว่านุกไม่อยาก เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยนเขามาค่ะ ก็เลยให้เขาอยู่ในนี้เลย แล้วก็กรงพับนั่นก็เป็นท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเดียวกันเนี่ยค่ะ ที่ส่งกรงใหญ่มาให้เด็กแล้วก็ให้อิงด้วย นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่ให้ความสะดวกสบายกับเด็กๆนะคะ เขาก็อยู่ในกรงอะนะคะ อยู่ในกรงจนแบบเขาน่าจะชินแล้วค่ะ รับเล็บด้วยนะเจ้าขาวเทา ส่วนเจ้าน้ำตาลอีกตัวหนึ่งที่อยู่หลังหลังเจ้าดำอะค่ะ อันนี้มุ้งนะคะกลางคืนนุกเอามุ้งลงเลยนะคะ ให้เขานอนสบายๆไม่มียุงกัดนะคะ เจ้าเจ้าน้ำตาลอ่ะอีกตัวเล็กๆตัวเล็กๆอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะเขาเป็นซึมๆไม่กินอาหารสองวันแล้วนะคะ ซึ่งนุกก็ใจไม่ดีเลยนะคะนั่นนะคะ อยู่ข้างหลังเจ้าดำนะคะ เขาเป็นซึมๆจริงๆ เสาร์ที่นี้นุกว่างนุกอยากพาเขาไปให้หมอตรวจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาเป็นอะไรเขาเขาไม่มีไข้นะคะ แต่ว่าเขาซึมไม่กินอาหาร แล้วก็ ดูเขาผอมกว่าเพื่อนเลย แต่แต่สองตัวเนี้ยเขาแข็งแรงดีกับเจ้าดำนะคะ นุกก็ตื่นขึ้นมาก็เผื่อเวลาให้เด็กๆอยู่แล้วนะคะ ก็ กว่าจะได้ออกจากบ้านก็ <laughs> กว่าจะได้ออกไปทำงาน ก็ให้เวลากับเด็กๆเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ เจ้าขาวเทา ส่วนข้างในบ้านก็เด็กก็ มีดื้อบ้างค่ะ เป็นปกติ <laughs> อิงฟ้าก็นอนในกรงกลางวันนะคะ เพราะว่านุกไม่อยู่นุกก็ไม่กล้าปล่อยนะคะ แล้วก็ พวกแม่สามสีถุงทองเขาก็อยู่กันได้นะคะ พี่ทองก็นอนนะคะ นอนแต่เช้าอะไรกินเสร็จเขาก็นอนนะคะ ตอนนี้เขาเป็นปวดฉี่กระปิดกระปอยอีกแล้วนะคะ แต่เขาก็ฉี่อยู่ค่ะ แต่ว่าฉี่ทีละน้อยนะคะ จนแม่สามสีเขาก็ ไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วค่ะ ไม่ค่อยเขาก็ไม่ดื้อหรอกค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแมวโตนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นี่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 ดื้อสุด สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ